ครับก็สวัสดีครับ พบกับผมลุงโยGAMER และวันนี้เราอยู่กันในเกม Zone โฟร์ เราจะมาทำความรู้จัก creator Zone โฟร์ ท่านหนึ่ง ที่มีสไตล์โดดเด่น พูดคุยดุจแรปเปอร์ เป็นใครนั้นไปดูกัน สวัสดีครับ แนะนำตัวให้ผู้ชมได้รู้จักหน่อยครับ
อ่าสวัสดีครับผมชื่อ ISU นะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือสุริยา เอ็น คิว ที ครับผม
ชื่อนี้เป็นนามแฝงหรือชื่อจริงครับเหรอ
เออเป็น เอ เค เอ ครับเป็น เอ เค เอ ไม่ใช่ครับพี่ชื่อจริงผมชื่ออีกชื่อหนึ่งแต่ว่าเป็น เอ เค เอ ในวงการแรปไม่ใช่ครับวงการเพลงครับ
อ๋อ เป็นแรปเปอร์ทำเพลงคนเดียวหรือทำร่วมกับใครหรือเปล่า
ใช่ครับทำกับแก๊งเดียวกับไดมอนด์นะพี่ไดมอนด์ เอ็น คิว ที อ่ะ
Diamond the Rapper นะ
ใช่ใช่พี่แก๊งเดียวกันครับ
ผมอยากฟังเพลงแรปของ Zone โฟร์ อะแรปให้ฟังได้ปะ
ผมคุยเรื่องเพลงกับเขาไปแล้วครับเขาเขาจ้างแล้วพี่
หมายถึงบริษัทเกม Zone โฟร์ Extreme เนี่ยนะ
ใช่พี่แต่ว่ายังยังยังไม่เสร็จยังไม่ได้ปล่อยเลยครับ
ก็คงอีกไม่นานเกินรอเนาะเราจะได้ฟังกัน ไม่ทราบพอจะได้ไหม แต่งแรปสดในช่องผมบางท่อนนะฮะ
ลงช่องลุงโยก็ทำทำได้ครับยินดีเลยครับ
เอาละครับ แล้ววันนี้เราจะมาฟังแรปสดจาก ISU ในช่องลุงโยGAMER อืม
นี่คือเกม Fighter and the Make Money ถ้าพวกมึงอยากลองเชิงระวังจะเละคาที่เล่นมือเหมือนตุ๊กตาให้กลายเป็นบาร์บี้ไหนที่พวกมึงบอกว่าเจ๋งลองให้มึงเดินมานี่อยากให้ลองมาเล่นอยากให้ลองมาดูอยากให้ลองมาเด้งอะแต่งตัวมันโคตรจะ
อ่า
cool อยากให้ลองมาเล่นเล่นทางที่เดินมันไม่ได้โปรและตอนในโซนโฟก็กลับมาแล้ว
อืม
Extreme มึงลองเข้ามาดู
ISU นี่เป็นชื่อเล่นจริงๆเลยหรือเปล่าครับ
อ่าจริงๆที่เรียกผมชื่อทีมพี่
ชื่อทีม
ใช่พี่แต่ว่าแต่ว่าคนในวงการแล้วเขาเรียกผมว่าสุสุสุคือมันย่อมาจากสุริยาไงพี่แล้วแบบคนเขาเรียกว่าไอโซไอโซไอโซ
และตัวไออ่ะ อ๋อ เหมือนเหมือน
ก็คือคนเขาเรียกว่าไอโซ
อ๋อ เข้าใจแล้ว ถ้าพูดแบบไวๆก็จะเป็น ISU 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 นะ
ได้พี่ก็เลยเอามาตั้งชื่อช่อง YouTube เลย
อืม ผมไปดูคลิป ISU แต่ละคลิปเนี่ย โอ้โห ISU พูดแบบไหลเป็นน้ำเลยอ่ะโอ้โหหาคำพูดอะไรมายังไงครับเนี่ย
โอ้พี่อัดหลาย take เลยพี่ <laughs> พี่เห็นไหลไปแล้วผมอัดหลาย
เฮ้ยแต่จริง
take เลยทุกครั้งที่ผมทำคลิปไอในช่องไอสัวพี่ผมไม่เคยเขียนสคริปต์เลยเลยพี่ ผมผมแค่แค่จด
อืมพูด
topic หลักๆไว้เฉยๆพี่แล้วก็ที่เหลือก็ไหลไปเรื่อยๆแล้วก็
อืม
อันไหนไม่ได้ก็ตัดตัดตัดคือจะอัดใหม่เยอะมากพี่แบบผมอัดใหม่แบบเยอะเยอะมากๆนะครับในกว่าจะออกแต่ละคลิป
กว่าจะได้แต่ละคลิปของ ISU นี่ก็เหนื่อยน่าดูสิครับ
ไม่ใช่พี่แบบว่าอุ้ยพูดพูดพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยลิ้นพันไปหมดเลยลบแม่งเลย
ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีคำพูดที่เป็นเอกลักษณ์และน่าฟังทีเดียว
เฮ้ยพี่พี่รู้ยังผม ผมลงดันจีนได้ทำสถิติได้ไวที่สุดในเซิร์ฟเลยนะพี่พี่คิดว่าไวไวสุดเท่าไหร่อ่ะพี่พี่ให้พี่ผมให้พี่เดาว่าไวสุดเท่าไหร่
น่าจะสี่สิบวิ
โอ้โหพี่นะนักไวไปอันนั้นอันนั้น bot bot แล้วพี่
<laughs> อ่ะห้าสิบ
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดวิพี่ห้าสิบเอ็ดวิเคยทำได้ห้าสิบเอ็ดวิ
อ่า โอ้ ลงคนเดียวหรือสองคนครับเนี่ย
คนเดียวหรือสองจำสองคนเดียวหรือสองจำไม่ได้เหมือนกันพี่น่าจะน่าจะสอง
อ๋อ ISU ชอบระบบอะไรในเกม Zone โฟร์ มากที่สุดครับ
ผมชอบการ ตีบวกการตั้งร้านการส่องอะไรของมันนะพี่มันดูแบบ
อ๋อ
เป็นเสน่ห์เอกลักษณ์ของมันดีอะไรเงี้ยพี่
แต่ละคนก็มีความรักและชอบในสไตล์ของ Zone โฟร์ ที่แตกต่างกัน เฮ้ย ISU เล่นมวยไทยเหรอ
เป็นผมเป็นลูกศิษย์โอมิคิงเลยนะ
ชอบ คือให้โอมิคิงสอนมวยไทยเหรอครับ
ใช่ครับพี่ตอนแรกๆเลยตอนที่ผมเริ่มเล่นแรกๆเขารับสอนแล้วคราวนี้ผมอ่ะผมมีพื้นฐานมวยไทยอยู่แล้วพี่แต่ว่าผมอยากได้
เขาเปิดรับสอนด้วยเหรอครับ
step บาง step ที่เขามีแต่ผมไม่รู้อะไรเงี้ยผมก็เลยไปขอเรียนกับเขาแล้วก็พอได้มาก็เลยเอามาฝึก
การเรียนรู้สเต็ปบางสเต็ปทำให้เรานั้นได้พัฒนาฝีมือมากยิ่งขึ้น
ผมก็น่าจะ stream ไปเรื่อยๆนี่แหละครับแต่ว่าผมอยากให้ ผมอยากให้ผมอยากทำช่อง ไอโซให้เป็น feel แบบ วาไรตี้มากกว่านี้พี่ตอนนี้มันมีแต่พวก feel แบบว่าคลิปแนวทางคลิปอะไรที่มันเป็นสาระเกินไปอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
จริงๆผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยเป็นคนชอบสาระเท่าไหร่นะพี่แต่ว่าพอทำอย่างนี้แล้วคนมันดูเยอะไงแล้วคนมันชอบ
อ๋อ อืม
อาจจะมีจัดแข่งนู่นนี่นั่นอาจจะมีแบบภารกิจอะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้มันเป็นวาไรตี้โซนโฟร์อะ
อืม ISU อยากให้คนดูนั้นได้มีส่วนร่วมในคลิปมากยิ่งขึ้นและมีกิจกรรมแจกอีกมากมายในอนาคต แรกๆนี่ ISU เติมซื้ออะไรบ้างครับในเกม Zone โฟร์
เติมอ๋อเติมเติมครับพี่ส่วนใหญ่ตอนแรกๆซื้อสว่านซื้อขุดพี่
อ๋อกะมาทางนี้เลยใช่ไหม
ก็เสี่ยงเสี่ยงดูแล้วผมก็ได้หน้ากากเสือไงพี่ตอนนั้นขายไปหมื่นห้ามั้งพี่ให้ทัดเอ็มก็ทำฉลามไปนิดนึงแต่ไม่ได้ทำไม่ได้บวกฉลามนะครับผมก็คิดว่ารอเซตใหม่มาพอลิงมาเนี่ยก็คือคำตอบ
อืม และนี่บวกเองทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่พี่ทุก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 ชิ้นนี่ผมตีเองหมดเลยพี่
วิธีหาเงินตามแบบฉบับของ ISU เนี่ยมีวิธียังไงบ้างครับ
ก็หลักๆก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่ฟาร์มก็ย่อย skill สองอย่างส่วนใหญ่ผมไม่ใช่สายแบบว่าหาเงินหนักๆขนาดนั้นพี่ผมอยากหาก็หาไม่อยากหาก็ซื้อเอ็มเอาเวลาขึ้นไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม การสร้างความสุขให้กับคนดูนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่การที่คนดูมีส่วนร่วมและสนุกไปกับเราก็สำคัญมากเช่นกัน ในวันนี้เราได้แนวความคิดดีๆจาก ISU Creator Zone โฟร์ ทุกคนหวังว่าพี่น้องทุกคนจะสนับสนุนคอยติดตามเราให้กำลังใจเรา ก็สามารถติดตาม ISU ได้ที่ YouTube นะครับ พิมพ์ ISU ภาษาอังกฤษนะครับ และอย่าลืมติดตามลุงโยGAMER ด้วยล่ะ และวันนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย วันนี้ลุงโยGAMER ก็ขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ไปแล้ว บาย